การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน นายประทีปทับทิมศรี เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานในสถานศึกษาปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สอง ปี สิบเอ็ด เดือน สิบห้า วัน หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาและดำเนินการตามแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ด้วยเทคนิควงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทุกปี มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนว Active Learning การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาของครูครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยการเยี่ยมบ้าน คัดกรองนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยใช้นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก คือ นวัตกรรมการพัฒนาแนวทางการนิเทศภายใน ด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ของครูโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาการเรียนรู้ และทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ คือ ผ่านการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทั้งผ่านระบบออนไลน์และออฟไลน์ จนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน และรางวัลการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทย ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ดำเนินกิจกรรมได้มาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ ด้านผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาจนผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด ระดับชาติ เช่น นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนวิชาภาษาไทยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศจำนวน เก้า คน ได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศจำนวน สาม คน ได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศจำนวน สาม คน ได้คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศจำนวน สอง คน เด็กหญิงวรดาพฤกษ์ศิริกุล รางวัลระดับยอดเยี่ยม กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ เด็กหญิงพิชยาภาคล้ายสมมุติ รางวัลระดับดีเด่น กิจกรรมการแข่งขันแต่งคำประพันธ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายกวินชาไทยสงฆ์ รางวัลระดับดีเด่น กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายสุภวิทย์อู่อิน รางวัลระดับดี กิจกรรมการแข่งขันเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายชุติเดชราชคฤห์ ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดดนตรีไทยประเภทเดี่ยวขับร้องเพลงไทย ระดับประถมศึกษา การประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติ ครั้งที่ เจ็ด นาตยวาทิตกิติประกาศ เด็กหญิงวรดาพฤกษ์ศิริกุล ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ชนะการแข่งขันลำดับที่ หนึ่ง เด็กชายสิริพลทองพันชั่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ชนะการแข่งขันลำดับที่สอง เด็กชายชนะกัน แสงอัคเนคณิตสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ชนะการแข่งขันลำดับที่สาม รายการสุดคูณเพชรอุทัย ครั้งที่แปด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาจนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับชาติ เช่น นายสกลอินคล้าย ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน นางสาวพรสิริด้วงนิน ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับยอดเยี่ยม กิจกรรมแข่งขันคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นางสาวจิรภาอิสระ ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับดีเด่น กิจกรรมการแข่งขัน แต่งคำประพันธ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายธนานนท์แสงทองทาบ ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับดีเด่น กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางปาริฉัตรพุทธเจริญ ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับดี กิจกรรมการแข่งขันเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายกมนัสเอี่ยมทุ่ง และคณะครูโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม การจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทย ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ดำเนินกิจกรรมได้มาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ด้านสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ได้รับเกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรม วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ร่วมโครงการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาแนวทางการนิเทศภายในด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของครู ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงคุณภาพ ครูร้อยละแปดสิบได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะของครู โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ด้านเชิงคุณภาพ ครูได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะของครู โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม พิจารณาจากการบรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณได้ครบถ้วน ตามข้อตกลง และมีความถูกต้องเชื่อถือได้ การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแล้วเสร็จ ทุกครั้งอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีจิตสำนึกที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด มาปฏิบัติราชการตรงเวลา ขอบคุณค่ะ